สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นพูดถึงเรื่องราวของสถานที่กันบ้างครับและสถานที่นี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตที่สุดเลยครับใน Netflix อย่างที่ที่มีชื่อว่า The Platform ครับหรือศูนย์บริหารจัดการตนเองในแนวตั้งครับ ก่อนที่เรานะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดเป็นแบบ Official นะครับแต่เป็นความเห็นวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมออกความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลยครับ The Platform หนังสุดอินดี้ที่ทิ้งปมเอาไว้มากมายหลายเรื่องเลยครับและไม่มีการเฉลยคลี่คลายปมเลยแม้แต่นิดเดียว หนังนะครับเพียงแค่ให้เรานั้นเนี่ยเอาไปตีความกันเองครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยหลุมแห่งนั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับคุกแห่งนี้นะครับชื่อที่ถูกเรียกง่ายมากที่สุดก็คือหลุมครับ ที่ถูกเรียกแบบทางการเอาไว้ว่าศูนย์บริหารจัดการตนเองในแนวตั้งแม้ว่าชื่อเรียกของมันอาจจะดูสวยหรูนะครับแต่ถึงอย่างนั้นครับคุกแห่งนี้นั้นมันก็คือคุกอยู่ดีครับภายในศูนย์แห่งนี้นะครับจะมีทั้งหมด334ชั้น ทั้งหมดนี้นะครับรวมชั้นศูนย์เข้าไปด้วย และตั้งแต่ชั้นที่1ถึง333นั้นนะครับจะเป็นคุกครับทุกๆห้องนะครับจะมีเตียง2เตียงอ่างล้างมือกระจกและห้องน้ำมีไฟสัญญาณสีเขียวและสีแดงและตรงกลางของห้องนี้นะครับจะมีหลุมครับที่เป็นจุดๆที่แท่นอาหารเนี่ยจะลงมาจากชั้นศูนย์ ชั้นสูงนี้นะครับอาจจะทำหน้าที่เป็นชั้นที่เตรียมวัตถุดิบอาหารมาให้ทุกๆชั้นได้กินกันนะครับและส่งจากชั้นสูงนี่แหละครับลงไปถึงทั้งหมด333ชั้น แต่ เวลานะก็ไม่ได้มีเพียงพอสักเท่าไหร่หรอกครับในแต่ละชั้นเพราะว่าทั้งแต่ละชั้นนะครับมันจะมีเวลาเพียงแค่จำกัดเท่านั้นและเมื่อครบ333ชั้นนะครับแท่นอาหารแห่งนี้เนี่ยก็จะดีดกลับขึ้นมาที่ชั้นศูนย์อีกครั้งในแต่ละวันนั่นเองวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับทุกๆวันแต่สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือในทุกๆเดือนครับผู้คนเนี่ยจะถูกผลัดเปลี่ยนชั้นไปเรื่อยๆครับบางทีก็อยู่ในชั้นที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมบางทีก็ต่ำลงไปกว่าเดิม แล้วแต่ที่จะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่ชั้นไหนครับเรียกง่ายๆเลยก็คือในแต่ละเดือนครับพวกเขาจะสุ่มตื่นมาแบบสุ่มนั่นเองครับเงื่อนไขของการอยู่ร่วมกันกับคนอยู่กับเรานั้นนะครับคุณจะต้องอยู่ร่วมกับคนคนนั้นจนกว่าที่เขาจะตายหรือบางทีนะครับอาจเป็นไปได้แต่น่าจะน้อยนะครับนั่นก็คือการอยู่ครบกำหนดครับแต่จากที่เราเห็นแล้วนะครับการที่จะอยู่ครบกำหนดในหลุมแห่งนั้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำก่อนเข้ามานะครับจะมีกฎเพียงไม่กี่ข้อหรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นสวัสดิการก็ได้นะครับนั่นก็คือผู้อยู่อาศัยทุกคนจะรับอนุญาตให้นำหนึ่งสิ่งภายนอกคุกแห่งนี้ครับติดตัวเข้าไปด้วยซึ่งรวมไปถึงสิ่งของที่มีขนาดใหญ่เช่นกระดานโต้คลื่นหรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตเช่นสัตว์เลี้ยงครับ พวกคุณสามารถเลือกเมนูอาหารอะไรก็ได้หนึ่งอย่างอะไรก็ได้ครับทุกๆอย่างนะฮะแต่ข้อบังคับนั้นเนี่ยก็ร้ายแรงไม่ใช่เบาเหมือนกันครับนั่นก็คือห้ามเก็บอาหารเอาไว้เลยหากผู้อาศัยคนใดคนหนึ่งพยายามเก็บอาหารเอาไว้แล้วก็หลังจากที่แท่นอาหารเนี่ยลงไปนะครับตัวแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่แปลกประหลาดครับบางทีอาจจะสูงขึ้นจนสามารถที่จะเผาพวกคุณได้เลยและบางทีอาจจะหนาวจนเย็นและเยือกจนแข็งในทันทีเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับพวกคุณจะสามารถทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามในคุกแห่งนี้แม้ว่าจะไม่ใช่พื้นที่ของตัวของคุณเองพวกคุณก็สามารถที่จะทำได้ทุกๆอย่างเลยครับรวมไปถึงแท่นอาหารนี้ด้วยฮะการตีความของหนังเรื่องนี้นะครับส่วนตัวมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้สามารถพาเรามองได้หลายแง่มุมมากๆแต่ถ้ามองใกล้ตัวมากที่สุดก็คือชีวิตดีๆนี่แหละครับยกตัวอย่างแบบใกล้ๆเลยนะครับก็คือช่วงเวลาที่กินครับสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าจะมีไฟสัญญาณจำกัดเวลากิน คิดเหมือนกับอะไรรู้ไหมครับมันก็เหมือนกับตอนพักกลางวันของเรานี่แหละครับซึ่งปกติแล้วนะครับทันทีที่เราเริ่มพักเวลามันจะเดินไปแบบรวดเร็วมากภายใน1ชั่วโมงนั้นและหลังจาก1ชั่วโมงครับพวกเราก็จะต้องกลับมาทำงานหลังจากนั้นฮะแต่ทว่าในคุกแห่งนั้นกลับมีเวลาให้พวกคุณเพียงแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นเองครับซึ่งมันน้อยมากๆเลยครับในการรีบคว้าอาหารเข้ามากินและทุกๆอย่างเพื่อประทังชีวิตของพวกคุณเองครับ สิ่งที่เราสังเกตได้ชัดมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือทุกอย่างครับจะถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนตามชนชั้นอย่างที่เราได้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับชั้นที่อยู่สูงครับย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดเป็นอันดับแรกเพราะต่อให้เขานะครับจะกินอาหารมากมายแค่ไหนหรือไม่เหลืออะไรเลยก็ตาม ไม่เหลือให้คนในชั้นล่างกว่าตนเอง พวกเขาก็สามารถที่จะทำได้ครับ เพราะพวกเขาไม่มีทางเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้น จากผู้ที่อยู่ชั้นล่างกว่าแน่นอน ตามคำพูดของโกเลงครับ เขาสามารถที่จะขู่คนที่อยู่ชั้นล่างของเขาได้ เขาสามารถที่จะอุจจาระใส่อาหารชั้นล่างของเขาได้ แต่เขาไม่สามารถอุจจาระขึ้นฟ้าได้ครับ ดังคำพูดของเขาเป๊ะๆเลย เขาไม่สามารถทำกับคนที่อยู่ชั้นสูงกว่าเขาได้นั่นเอง ในทางกลับกันแล้วนะครับ ชีวิตของคนที่อยู่ชั้นล่างกว่า เห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนกันครับ นอกจากจะเป็นชั้นแห่งความโหดร้ายแล้วเนี่ย ตั้งแต่ชั้น 100 ลงไปนะครับ แทบจะไม่มีอาหารอะไรเลย ในชั้นพวกนี้ เราจึงได้เห็นถึงความวุ่นวายที่แสนจะเลวร้าย ทุกๆอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดครับ ผู้คน ที่อยู่ในห้องพวกนั้นนะครับ ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลย แม้กระทั่งคนที่อยู่ในห้องของเราเองครับ เมื่อถึงช่วงเวลาที่พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดจริงๆแล้วล่ะก็ บางคนนะครับ พวกเขาก็พร้อมที่จะเฉือนเนื้อของพวกเราทิ้งครับ เพื่อแลกกับชีวิตของเขาให้อยู่รอดต่อไป แต่ทว่าครับ หากยิ่งลงต่ำไปมากกว่านี้อีกล่ะ ชั้น 200 ลงไป ยิ่งลงลึกไปเท่าไหร่ เสียงทุกๆอย่างเริ่มเงียบลงครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าแทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลยที่คนเหล่านี้ครับ จะมีชีวิตรอด ไม่เพียงแค่อาหารจะเพียงพอต่อการประทังชีวิตเท่านั้นนะครับ เมื่อลงไปอยู่ในชั้นพวกนี้แล้วล่ะก็น้อยมากๆเลยครับ ที่จะเห็นถึงความหวัง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในชั้นพวกนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวัง แต่ยังไงซะครับในหนังเรื่องนี้กลับทิ้งปมเอาไว้อีกหนึ่งปมครับ ซึ่งนั่นอยู่ในชั้นที่อยู่ต่ำที่สุดครับ มันก็คือ 333 ครับ ในชั้นนี้นะครับจะมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ตลอดเวลาอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็คือเด็กครับ เด็กที่ถูกนำมาซ่อน นี่เป็นข้อที่น่าสงสัยที่สุดเลยครับ และเป็นข้อที่แปลกที่สุดนั่นก็เป็นเพราะว่าในหลุมนรกแห่งนั้นนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะมีเด็กอยู่ในชั้นที่ลึกที่สุดแบบนี้ หากว่าเราตีความจากภาคที่1แล้วนะครับ เราสามารถมองทุกๆอย่างเป็นแบบระบบได้ครับ และการที่มีเด็กอยู่ในระบบแบบนี้เนี่ย มันคือข้อผิดพลาดของระบบครับ เขายืนยันเลยนะครับว่าในหลุมแห่งนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก ที่จะมีเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 16 ปีอยู่ในนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ในทางกลับกันครับ เราได้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าในหลุมแห่งนี้นั้นมีเด็กอยู่ในนั้นครับ มันคืออะไรรู้ไหมครับ มันสามารถที่จะมองได้ครับว่านี่คือข้อผิดพลาดของระบบสังคมนั่นเองครับ ในสังคมนะครับเราอาจจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เยาวชนสมัยนี้จะมาอยู่ในอะไรแบบนี้ หรืออยู่ในที่ที่แบบนี้ เด็กรับรู้ทุกอย่างครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ เด็กพวกนี้ครับเขาเปรียบเสมือนกับสารดังที่หนังเขาพยายามสื่อสารนั่นแหละครับสำหรับเรานั้นนะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะคือความหวังในทุกๆสังคมในทุกๆระบบที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าเราสังเกตดูได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมของในหลุมและสังคมในชีวิตจริง ทุกๆช่วงเวลาครับมันอาจจะเกิดการเผด็จการขึ้นมาครับซึ่งพวกเขาเหล่านั้นมักจะมองว่าคนที่อยู่ล่างสุดหรือคนที่อยู่ต่ำกว่าเขาเนี่ยจะต้องยอมรับผลการกระทำของผู้ที่อยู่เหนือกว่าเสมอและต่อให้พวกคุณจะโกรธแค้นมากแค่ไหนพวกคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกเขาได้ หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็จะมีพวกที่ตั้งตนขึ้นมาเพื่อการจัดระเบียบสังคมครับพวกเขาเหล่านี้ครับก็จะพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมแน่นอนครับว่าในแต่ละเส้นทางเนี่ยย่อมจะมีผู้ที่ไม่พึงพอใจแต่พวกเขาก็ต้องเดินหน้าต่อไปอยู่ดีครับเช่นเดียวกับในชีวิตอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับว่าเมื่ออยู่ในที่ที่เป็นวิกฤตแล้วก็สักวันหนึ่งจะมีคนต่อต้าน สุดท้ายนะครับสังคมจะต้องดีขึ้นและดีกว่าเดิมแต่ในท้ายที่สุดแล้วครับทุกๆอย่างมันก็ต้องจบลงครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วโลกของเรานะครับมันเป็นระบบกลไกที่ซับซ้อนฮะเพราะฉะนั้นแล้วมักจะมีคนที่คิดอยู่เสมอครับว่าแล้วทำไมพวกเราจะต้องทำตัวตามที่พวกคุณวางเอาไว้ด้วยเรียกง่ายๆพวกคนเหล่านี้ว่าคนขวางโลกครับถามว่าเพื่อประโยชน์ส่วนตัวถูกต้องไหมถูกต้องครับแต่ถ้าถามว่าเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไหมมันก็ไม่ฮะถ้าพูดตามความจริงแบบในคุกแห่งนี้นะไม่แน่นะครับว่าในหนังเรื่องนี้อาจจะพยายามสื่อแบบอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับก็มาพูดคุยกันต่อไปนะฮะแต่ถึงยังไงซะครับทุกอย่างอย่างที่ผมพูดไปคนพวกนี้ก็จะมาทำลายกฎเกณฑ์ไปอยู่ดีฮะและนี่คือสังคมของโลกที่เป็นปัจจุบันเป็นระบบที่โลกวนเวียนวนลูปมาอยู่ตลอดเวลาครับและเด็กๆนี่นะครับคือสารพวกนั้นฮะ จริงอยู่ตรงที่ว่ามันคือข้อความและคือเครื่องหมายแห่งความหวังครับเด็กเหล่านี้คืออนาคตครับและทุกๆครั้งที่มีเด็กขึ้นมาหลังจากยุคของพวกเรานั้นนะครับซึ่งพวกเขาก็คือรุ่นต่อๆไปครับที่ต้องสืบทอดถึงความโหดร้ายและระบบที่พวกเราสร้างขึ้นมาณเวลานั้นเด็กพวกนี้ครับอาจจะกลายเป็นผู้นำแห่งความหวังในอนาคตหรืออาจจะเป็นหายนะก็เป็นได้ครับขึ้นอยู่กับระบบที่พวกเราสร้างณเวลานั้นการมีเด็กขึ้นมาครับอาจจะทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนตระหนักได้ถึงอนาคตหรืออาจจะไม่เห็นอะไรเลยก็เป็นได้ ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับขึ้นอยู่ที่การกระทำของพวกเราว่าพวกเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือปล่อยให้มันเป็นไปตามระบบแบบอย่างนั้นนะฮะ และในส่วนของตัวละครนะครับมีบทบทหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับในแง่ของตัวละครต้องบอกว่าภาพยนตร์พวกนี้นะครับสอดแทรกความหมายอยู่บ้างเลยนะครับอย่างโกเลงนั้นครับเป็นตัวละครที่เปรียบเสมือนกับว่าเขาเนี่ยคือคนยุคใหม่ครับมองโลกผ่านทางทฤษฎีว่าตนเองเนี่ยต้องจัดการยังไงถ้าเกิดว่าทำแบบนี้มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะและคนที่อยู่ในห้องแห่งนั้นครับก็คือตีมากาซี่ครับซึ่งเมื่อเรามองดูเขานะครับเรามองได้อย่างง่ายๆเลยครับว่าเมื่อมีคนแบบทฤษฎีแบบใหม่ๆแล้วก็มันจะต้องมีคนที่แบบอยู่ในยุคอนุรักษ์นิยมโลกเก่าๆมองโลกแบบดั้งเดิมและล้าหลังอยู่ด้วยเช่นกันครับและพวกคนเหล่านั้นครับคือคนที่ถูกระบบเนี่ยได้กลืนกินไปเรียบร้อยแล้ว มองว่าการที่เราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับและมองว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะระบบเนี่ยก็พร้อมที่จะกลืนกินยุคสมัยใหม่แบบที่โกเล้งเนี่ยเป็นนะฮะ และมันเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับผู้หญิงฝ่ายบุคคลนะครับให้มองว่าพวกเขาเหล่านี้ครับมองโลกแบบเป็นคนที่มีอุดมคติที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเลยพยายามสร้างทฤษฎีสร้างคุกแห่งนี้ขึ้นมาครับแต่พวกเขาเหล่านั้นถึงแม้นะครับว่าจะมองว่าคุกแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้คนได้ตระหนักถึงและอยู่ร่วมกันสังคมนะครับแต่ท้ายที่สุดและเป็นเรื่องที่แท้ที่จริงที่สุดเลยครับพวกเขาแม้ว่าจะสร้างมาก็จริงแต่พวกเขาไม่เคยเข้าใจกลไกของ ระบบนี้เลย ไม่เข้าใจกลไกไม่เข้าใจเชิงปฏิบัติอะไรเลย และในส่วนของ มิโฮรุล่ะหากเราสังเกตดูเลยนะครับพวกนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับผู้ที่ทำให้ระบบพวกนี้สั่นคลอนครับ ตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้เลยในสังคมซึ่งเธอเองครับหากเรานะครับเอาชื่อภาษาญี่ปุ่นของเธอเนี่ยไปแปลนะครับคำว่ามิโฮรุนะครับจะแปลว่าการเปิดตาให้กว้างครับเรียกง่ายๆเลยก็คือทำให้ตาสว่างนั่นเองครับและอย่างที่ผมบอกครับเด็กเด็กนี่ครับคือตัวสะท้อนถึงความหวังใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงครับบาฮาระนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะพยายามหมายถึงคนที่เฝ้ารอโอกาสครับเพื่อที่จะหลุดจากระบบที่มันเลวร้ายพวกนี้ครับคนที่พยายามถีบตัวเองนะฮะบางคนนะครับอาจจะพยายามจนถึงใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วครับแต่พวกเขาครับก็พร้อมที่จะยอมสละฝั่งฝันของตัวเองเพื่อคนรุ่นใหม่ครับ และรู้ว่าตัวเองอาจจะไปต่อไม่ได้แต่ดีกว่าตรงที่ว่าในเมื่อตนเองไปต่อไม่ได้ก็พร้อมที่จะ ส่งไม้ต่อครับให้กับคนรุ่นใหม่แทนนะฮะตัวละครมากมายในเรื่องนี้ครับเปรียบเสมือนกับมนุษย์จริงๆในสังคมครับทุกคนมีความคิดทุกคนมีความฝัน มีความต้องการนิสัย และหลายๆองค์ประกอบครับที่แตกต่างกันออกไปแต่ทุกคนครับทั้งหมดทั้งมวลแล้ว อยู่ภายใต้ระบบเดียวกันนั่นเองครับสำหรับผมแล้วนะครับเรื่องราวของ The Platform เนี่ยมันเป็นไปได้แบบหลายๆอย่างมากเลยครับและนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับเพราะฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับหากเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันว่าเพื่อนๆมองแพลตฟอร์มว่ายังไงครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนแล้วพวกคุณมองว่าแพลตฟอร์มเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นยังไงตัวละครมองเป็นยังไงนะฮะยินดีมากๆเลยครับถ้าเกิดว่ามาแชร์กันนะแต่สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้ทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ